今日もお手。
ในเช้าวันต่อมา ในขณะที่เคิร์ตกับลูน่ากำลังจะเปิดร้าน จู่ๆก็ได้มีทหารกลุ่มหนึ่งมาหาที่ร้าน ทหารกลุ่มนี้ได้นำคำสั่งจากมาเก็บไคโคนมาแจ้งให้กับทั้งสองคนทราบ โดยไคโคนจะให้นำเชฟจากที่นี่ไปทำอาหารในงานปาร์ตี้น้ำชาที่กำลังจะจัดขึ้น ซึ่งพวกทหารก็ได้สั่งขนมจำนวนมาก ลูน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล เธอนั้นไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี เพราะตอนนี้ร้านก็ใกล้จะเปิดแล้ว เธอไม่สามารถทิ้งร้านนี้ไปได้ เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้น จึงอาสาที่จะไปทำธุระนี้ให้ พอพูดจบ เคิร์ตก็จะขอตัวไปเตรียมตัวเพื่อออกเดินทาง ก่อนไป เคิร์ตก็ได้แจกขนมให้กับพวกทหาร พวกทหารที่ได้กินขนมเข้าไปก็ราวกับได้ขึ้นสวรรค์ และหลังจากที่เตรียมของทุกอย่างเสร็จ เคิร์ตกับอาคุริก็ได้ออกเดินทางไปที่คฤหาสน์ของไคโคน พอมาถึงที่คฤหาสน์ เคิร์ตนั้นก็ตกใจ เพราะเขาไม่รู้มาก่อนเลย ว่าที่ที่ขังฮิลเดการ์ดคือคฤหาสน์ของไคโคน ซึ่งเคิร์ตก็ได้ถูกพาตัวไปที่ห้องครัว แต่แล้วเคิร์ตก็ต้องตกใจ เมื่อพ่อบ้านบอกว่าจะเสิร์ฟขนมเหล่านี้ให้กับองค์หญิงด้วย เคิร์ตนั้นก็เป็นกังวล ถ้าหากขนมพวกนี้ไม่ถูกปากขององค์หญิง เขาคงจะไม่ถูกจับแขวนคอใช่ไหม พ่อบ้านก็บอก มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ซึ่งก่อนที่พ่อบ้านจะไป เขาก็ได้ขอให้เคิร์ตนั้นรออยู่ที่นี่ เผื่อว่ามาเก็บหรือองค์หญิงจะเรียกตัวเข้าไปพบเพื่อชมเชย ตัดมาที่ห้องรับรอง ในตอนนี้ลิคุโตะกับลิเซ่ก็ได้มาที่นี่เพื่อมาพบกับไคโคน ไคโคนก็ได้กล่าวทักทาย พร้อมกับที่ถามถึงเหตุการณ์ที่ลิเซ่โดนทำร้ายก่อนหน้านี้ ซึ่งในขณะที่ทั้งสามคนกำลังคุยกัน ยูเรเซียที่เป็นองครักษ์ก็ทำได้เพียงยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง และไม่สามารถไปจากตรงนี้ได้เลย นั่นก็เลยทำให้เธอไม่สามารถแอบไปหาเคิร์ตได้ ยูเรเซียก็ได้แต่หวัง หมอนั่นคงจะไม่สร้างเรื่องขึ้นที่นี่หรอกนะ ตัดมาทางด้านเคิร์ต เคิร์ตนั้นก็กลุ้มใจมาก เพราะเขาอยากจะช่วยทุกคนในการช่วยฮิลเดการ์ด อาคุริที่เห็นว่าเคิร์ตมีสีหน้าที่เคร่งเครียดก็เลยถามว่าเป็นอะไร เคิร์ตก็บอกในตอนนี้เพื่อนของเขาถูกขังเอาไว้ที่อีกด้านของประตูนั้น แต่การที่จะออกไปจากประตูนั้นมันไม่ง่ายเลย เพราะประตูนั้นมันถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา อาคุริที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เสนอตัวว่าเธอจะเป็นคนพาเคิร์ตออกไปจากที่นี่เอง พอพูดจบ อาคุริก็ได้กระโดดไปกอดตัวเคิร์ตและพาเคิร์ตวาร์ปออกไปข้างนอกทันที